ลิดา
ลีนเร็ว
ชื่อเล่นเหอะเรียก
ไปไหน
ลีนเร็ว
ชื่อเล่นเหอะ
รีบไป
เร็ว
อย่าเรียก
จริงๆ
อย่าเรียกชื่อจริงเหอะ
ไปแล้ว
เออ
เด็กชื่อเรียกว่าอะไร
ลีน
เรียกว่าอะไรเฮ้ย
ไอ้แฟนไอ้แฟน
แต่ว่าเราน่ะ กูจะเล่นหลังมึง ไอ้เศร้า
อะไรกันหนอ
อีซาเว
ก็ไม่ใช่แล้ว
เออแล้ว เออแล้วก็แล้วก็อยู่นั่นอะ <laughs> เจวิต
เกตเบาควาย
เร็วกว่าอีก
ใครถึงตรงนั้นก่อนนะ
กูวิ่งเล่นแบบเมามันเลย
ไอ้นัทเฮ้ยเฮ้ย
ได้เห็นตัวเอง
เฮ้ยนัทนัท
เบรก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 
ไอ้นัท
ไม่ไปว่ะ
เบรก
โอ้ยเดี๋ยว ระเบิด อยู่บนฟ้า
ฮะ
อยู่ตรง อยู่บนฟ้าจริงๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอ่ะแคปรูปอยู่เนี่ย
รี reset ตัวปะ
ไม่ได้ reset
ไม่ไม่ไม่
มันมีคนนึงบินอยู่เลย
ไม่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 ถ่ายเสร็จ reset ตัว
มันมีคนนึงบินอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูลงไปก็ได้อ่ะลงลงไปแล้วลงมาแล้ว นี่ไงมันกูอยู่กับไอ้ขาวเมื่อกี้อยู่ดีนี่ก็
เออ
เฮ้ยไอซาวมาว่ะไอซาวมา
ราช รอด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 เราเสาเบรกเสาเบรกเสาเบรก
ต้องคนละคันวะไม่เข้าใจ
เพื่อความมันไงล่ะในการไล่ไล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเอ้ย
ใครวะน่ะเป็นใครวะน่ะ
แล้วแล้วทำไมเองต้องขับคันใหญ่ด้วยล่ะวิน
จะได้เล่า
เอ้ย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 มันอะไร
มา
ตรงไหนล่ะ
ตบ
ไม่รู้ไหมล่ะ สาวทำไมมันมีเสียง
ระเบิดรัวๆเลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตอบตอบเฮ้ย
ระเบิดรัวๆเลยว่ะ
บ้านกูเนี่ย
อามนัดนัดรถมันไหลไปเองใช่ไหมข้างหน้า นัด
รถมันไหลเอง
นัดเราปิดเครื่องแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เราปิดเครื่องแล้วเนาะ
ปิดเครื่องอยู่
ไอ้เจ้าทำอีก
เครื่องแล้ว
ไกลยัง
ตำรวจมาเร่งเลย
อ่า
ไอ้
โอ้ย
ไอ้น้ำมึงมึงอยู่ตำรวจนะติดรถเอ็นพีซีมาอยู่เนี่ย
เบรกเบรกเบรก
เบรกด่วนๆ
คอยซีไม่ขับ
อะไร
เบรกแบบ
จ้า
เอ็นพีซีสุดหล่อ
ด่วนๆ
จะไม่ไหวแล้ว
อี เอ็น พี ซี ข้างหน้านั่นน่ะเอ็น
ไอ้วินติดรถเอ็นพีซีมาดิ
พีซี ด้านหน้านั่นน่ะ
รอด้วย
อ๋อเห็นแล้ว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 
ไหนวะไม่เห็นเลย
เห็นตรงนั้นไหมมันอยู่บนเอ็น
ชีวิตมัน
พี ซีนั่นน่ะ
เฮ้ยตำรวจ คุณตำรวจ เฮ้ยคุณตำรวจอย่าอย่า
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมไม่ตลกผมไม่ตลกกับคุณ
โอเคไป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 
เห็นแล้วเห็นเห็นแล้วตอนแล้ว
คนเหลือกูติดไว้ในบีดีไม่ได้เฉยเลย
แล้วไอ้วินอ่ะ
ไม่รู้พี่วินอยู่ไหน
เอิม
เออ
ไอ้วินมึงอยู่ไหนครับเพื่อน
เอิมเอิมเราเราเราถอยหลังก่อนดีกว่าเราเราเราถอยหลังก่อนดีกว่าไหม
นัดว่าไม่ต้องถอยหรอก
ไม่ต้องถอยอย่าถอยไป
ระวังระวังมันมาแล้ว
ไอ้หมดเลย
ไปด้วย
เรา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 
ไปด้วย
ใครก็ไม่รู้
เอ้ยแล้ว
เอ้ย
อ้าว
ไอ้วินไอ้วิน
ลอยได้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 
เฮ้ยเฮ้ย
ลอยได้ลอยได้ลอยได้ I am flying I am flying
อุ้ย
ไอ้
เฮ้ยมันจะปิดหาพ่อเนี่ย ปิดอีกอ่ะ
สัตว์ อ่ะเปิดอ้าว
อืม
อ้าว
อืม
ทำไปเพื่ออะไรวะทำแบบนี้
เอ้า อีน่า
ตื่นตื่น
ในเรนพาทัวร์เอ้ย
เดี๋ยวพาทัวร์เหรอได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่มีเผาเลย
เบรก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  ปะปะนั่งนั่งนั่งรถ family กันดีกว่า family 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 มามา
ไม่ไหว
กูขับเองกูขับเองกูขับเองไปไปเปิดรถไปเปิดรถไปไปไป
family จริง
I hate family ไอ้เหี้ย
ๆเอาอีเอา
มีรถรถเต็มรถเต็มรถเต็ม รถเต็มของกูเอาหายเบรอ
เติมแม่งโดนปิดหมดเลย
เอาไว้ยาขับเหรอ
ใช่ใช่
รอดปะเนี่ย
รอดรอด
รอด
นัดนั่งอะไรบนนั้นอ่ะ
ก็ ปกติดีนี่
รีบไปรีบไป
รอด้วยรอด้วย
รอมึงบอกรอด้วยรอด้วยแต่มึงขึ้นไปอยู่บนนู้นแล้ว
มานี่
ไม่มี
เฮ้ย ท่ากระโดด เย้
อุ้ยยะ
เห็นวิวคนสวยข้างบนอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้วเหรอ
ไป
อะไร
เศร้าอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยน
มึงเปลี่ยน
ผมผมผมไม่รวยครับผมไม่มีตังค์เงินไปเปย์กับยูทูบเบอร์หมดแล้วครับ สนใจนั่งปะครับเฟกแท็กซี่
อยู่ไปกูตายแล้ว
โง่จังวะ
มึงอะโง่ไอ้เหี้ย
ตัวไปฉายเดี๋ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับช่วยถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลืองไม่ได้ปากหวานเราไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเข็น
แล้วมึงลงไปทำครัวอะไรข้างล่างเนี่ยกูกำลังมาถึงมึงแล้วเนี่ยเอาเหี้ยเอาเหี้ย เอ้ยอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสับคันโยกด้วยนะ
อีซาไปเนี่ย
อ๋อกูสับกูสับทิ้งมาแล้ว
โล
ไม่เชื่อใจไม่ได้
อีซาเวนะ
พลิกพลิกพลิก
กูไม่เล่นมันแล้วไอ้สัส
ทำไมกันอะไรกัน
หัวร้อน
ไอ้เหี้ยปัญหาใหญ่ระดับโลกตกรางแล้วไม่ยอมตกเกมไอ้เหี้ย
เอาไหมเอาไหมเล่นโบเฟไหมนัด
chapter หนึ่งกู speedrun ได้
เล่น
ฮะเล่น chapter
chapter สองกูไม่ได้
เล่น chapter หนึ่งเหรอไม่เล่น chapter สองเหรอ
chapter สองดีกว่า
chapter สองดิใครจะใครภาคสองแล้ว
chapter สองกูยังเล่นได้ไม่ถึงครึ่งเกมเลย
เหมือนกันยังเล่นไม่ถึงครึ่งเลย
ภาคสองภาคสองครับ เข้าใครก็ได้เข้านำไปดิไม่มี map
ไอ้ตายก่อนโดนเกย์
นัด นัด
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็น แน่นอนว่าคลิปมัน สนุก ละมั้ง แต่ว่าแต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมเห็นอ่า อ่าภาพนี้ ใช่ไหม ก็จะสงสัยว่ามันคือภาพอะไร มันเป็นภาพที่ใช้ generate เอ ไอ แต่ว่า นั่นเป็นตัวละคร แต่ผมไม่บอกชื่อแล้วกันนะ อาจจะมีเนื้อหา spoil บางส่วน อาจจะโพสต์อยู่ในชุมชนอ่ะนะ ชุมชน YouTube เป็นตัวละครจากนิยายเรื่องใหม่ที่ผมกำลังจะแต่งขึ้น
Wow.
แต่ว่าขอไม่บอกแล้วกันนะว่า เรื่องอะไร ก็โปรดรอติดตามกันต่อๆไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณ รีนจ้า underscore ยูรินะเป็นเธอเป็นเพื่อนผมเองแหละ ไม่มีอะไร แต่ว่า ก็ต้องขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับผมนะ เอ่อไว้ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก